นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยคู่ที่สองแล้วนะครับโอ้โหคู่แรก แม่สะใจแฟนๆเลยครับที่ชอบความรุนแรงนะครับจบเร็วเลยครับยกแรก นี่ครับเรามาดูคู่ที่สองครับฝ่ายแดงยอดเล็ก ว.สังข์ประไพฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์หรือว่าซุปเปอร์แบนตัมเวทครับ
ประมาทไม่ได้นะครับยอดเล็ก ยาวกว่าใหญ่กว่าก็จริงโอ้โดนอีกแล้วนะครับต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยฮะนี่นะครับโอ้โหต้องชิงเดินนะครับไปยืนรอไม่ได้โดนเจาะยางทำท่าสะดุ้งอีกแล้วครับ
โอ้ย อ่ะยางคู่แรกก็ยางครับคู่นี้จะยางหรือเปล่าครับมาหาแต่โดนหมัดหน้าสะบัดไปหลายจังหวะแล้วนะครับยอดเล็กโอ้โหวันนี้รุ่งเรืองเล็กมามาดุจริงๆครับมีทั้งเฉาะล่างมีทั้งต่อยหมัดบนครับอ่าคุณนุ่มนิ่มคุณนกน้อยนี่สั่งลุย อ่าวันนี้นี่ไม่รู้ว่าจะได้ดูเกินห้าคู่หรือเปล่ามีสิทธิ์หกคู่เจ็ดคู่ด้วยนะครับ
โอ้ยแม่มีล้วงท้องแล้วก็เคาะบน ดู มาตอนนี้แกโชว์ฉายใหญ่เลยครับรุ่งเรืองเล็กโอ้โหดูแม่เล็กไหนจะแน่กว่ากันแดงยอดเล็กน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กแม่ฟันล่างอีก โอ้โห แม่แต่ดูเหมือนจะทนได้มามาหมดยกก่อนครับ
อยู่ห่างนี่มาโดนขาโดนหมัดหน้าสะบัดหน้าเงือบหน้าหงายไปหลายจังหวะครับอ่าซ้ายมาครับทางด้านยอดยอดเล็กอ่ะแหมมีศอกด้วยเอาละครับยัดเข่าเข้าไปครับเสียบไปครับมาพยายามจะสวนด้วยศอกเอาละครับแบบนี้แบบนี้สนุกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้แดงแกเบียดติดชิดแล้วครับไม่เว้นช่องไฟนี่ <laughs> โอ้โหดูครับ ว่าไม่ยอมไม่ยอมให้โดนฟันขาอีกแล้วดูครับอือหืออ้าวนี่ครับนายนายแม่เกาะไว้ไอ้ ยอดเล็ก รุ่งเรืองเล็กเสียบคืนนี่ครับคนละเข่าตอนนี้มาสงครามเข่าแล้วครับ
เอาละครับวงในก็ชัดเจนแล้วครับตอนนี้ยอดเล็กนี่ในนี่ปล้ำตีเหนียวแน่นแข็งแรงเลยนะครับโอ้โหมาดูว่ารุ่งเรืองเล็ก ดิ้นไม่หลุดนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ
มาเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับพลาดไม่ได้โอ้โหดูครับ แม่มาดมาดแม่น้ำเงินเน้นที่วงนอกกำปั้นโอ้โหดูครับแม่แต่ยอดเล็กแดงนี่แหละครับโอ้โหเวลาจับในได้แม่ก็โชว์ก็ฉายได้ดีครับเพราะฉะนั้นมาวัดกันเลยครับนอกกับในครับคู่นี้
โอ้ดูว่ารุ่งเรืองเล็กเองเริ่มจะเลือกเหมือนกันนะครับเดินเบียดเน้นๆต่อยท้องต่อยหน้าวงในยอดเล็กเบียดปล้ำในโอ้ก็พยายามนะครับจะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับรุ่งเรืองเล็กตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนทีมงานก็สั่งให้เดินอย่างเดียวแล้วนะครับเบียดเข้าไปขยับไปเรื่อยรุ่งเรืองเล็กมาเล่นจังหวะสองหมัดหน้าแย่แล้วก็ออกแข้งต่อยหมัดสู้เอาละครับเกมนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับคู่นี้
อ่าอยู่ที่ใครจะยืดหยุ่นเกมระบบหายใจได้ดีกว่ากันครับมา ทั้งคู่นี้ก็ลองแรงลองแรงอ่ะยกนี้เร่งเอาคืนได้ได้ไม่ได้ครับยัดตั้งไว้ก่อนเลยครับทางด้านรุ่งเรืองเล็ก อ่าพยายามจะสู้สุดหัวใจเหมือนกันครับ
มายอมง่ายๆไม่ได้ยอมง่ายๆไม่ได้ครับยอดเล็กนี่ครับมาเดินเร็วแล้วครับเดินเร็วเพราะว่าเดินช้าเดี๋ยวโดนก่อนนี่เดินเร็วเดินเข้าไป โอ้โหแต่ว่าดูครับเจ้ารุ่งเรืองเล็กมาตอนนี้เน้นกำปั้นเดี๋ยวกระแทกแยบเดี๋ยวตัดลำตัวครับโอ้โหดูครับนี่ครับแม่หมัดมาอีกแล้ว มา จับเอาไว้ก่อนอาจารย์อลันนุชกลางดึงแกะแยกมาว่ากันต่อกลางเวทีโอ้
เรียกว่าพยายามจะเร่งนะครับปล้ำในแต่ว่าทำได้ไม่ต่อเนื่องแล้วละครับเรี่ยวแรงนี่ดูลดน้อยถอยลงไปเยอะนะครับ
นี่ครับดูแยบแยบ นี่แหละครับอือหือน่าก็ดูเหมือนยังไม่เน้นแล้วนะครับน้ำเงินก็คือพยายามคุมเกมแล้วแหละครับโอ้โหดู อ่านี่ครับยอดเล็กแม่ ถอยออกมาสูดลมหายใจนิดนึงครับ
ดูว่ายอดเล็กก็ออกอาการยอมไปแล้วนะครับกรรมการอารันนุชกลางนี้ก็จ้องอยู่นะครับไหวไม่ไหวนะครับอยู่ที่รุ่งเรืองเล็กจะเร่งหรือเปล่านะครับจะปิดเกมไหมนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายยุติการชกเลยครับโอ้โหโดนไปเยอะเลยครับสะสมครับยอดเล็ก ก็เป็นทางรุ่งเรืองเล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
นี่ครับมาผู้ชนะโอ้โหวันนี้มวยดุจริงๆครับ